สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Bunker 22 นั่นเอง เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดจากซอมบี้นะคะ ที่มีเนื้อเรื่องที่น่าสนใจมากๆ ในวันนี้นะคะแอดมินก็จะมารีวิวตัวเกมนี้ให้ดูนะ นี่เปิดมาก็เข้าเกมมาเลย ทางด้านซ้ายก็จะมี quest นะคะ ที่จะบอกว่าเราควรไปที่ไหนหรือว่าทำอะไร นี่เองแล้วเราก็ต้องเอาหากุญแจมาให้ได้นะคะ แล้วก็เปิดประตูนี้ นี่ใช้ไปเลยเอาละเดี๋ยวเราไปติดตามเนื้อเรื่องพร้อมๆกันนะคะ อุ๊ย ซอมบี้คนนี้น่าจะฆ่าตัวตายแน่เลย นี่คืออะไร แบตเตอรี่เหรอ ก็จะมีพวกข้อความให้เราได้อ่านนะ แต่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษก็ข้ามกันไปนะคะ นี่อาหาร ทางด้านซ้ายนะคะ ก็จะมีหัวใจก็คือเลือดเราเอง เราต้องคอยหาอาหารกินตลอดนะ แล้วก็น้ำนะคะ อันนี้ยังล็อกอยู่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปหากุญแจก่อนนะ ไม่รู้ว่าเออแบตเอาไปทำอะไร แบตเตอรี่ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองหากันดูรอบๆสำรวจรอบๆก่อน นี่แฉลง นี่น่าจะกดใช้ กดไปที่กระเป๋านะคะ แล้วก็กดที่แฉลงใช้ได้เลย นี่ไง โอ้โห ได้แล้วครับปืน มีกระสุนมาให้เราพร้อมเลย โอเค เดี๋ยวแอดมินจะลองหากุญแจรอบๆ เออสถานที่นี้ดูนะคะ อันนี้ก็สำรวจก่อนนะ นี่เจอข้อความ
Those days shall men seek death.
เออ แอดมินข้ามนะคะ เดี๋ยวลองหาก่อนว่าทำไงต่อ อันนี้เขาบอกว่าให้เราหากุญแจนะ แต่ว่ากุญแจจะหาจากไหนนะ
The door is locked.
โอ้ กระสุนมีมาให้เราเจ็ดนัด
You need to find the key.
เนี่ยเนี่ยวิทยุเนี่ยเมื่อกี้อะไร เดี๋ยวลอง อ๋อ นี่ไง แบตเตอรี่เอาไปใส่วิทยุ นี่ use เลย เขาก็จะบอกว่าอะไรสักอย่างนะคะ อุ้ย โอ้โห ซอมบี้คงมาจากไหน อุ้ย อุ้ย ใช้อะไรดีวะเนี่ย เอาแล้วทำไมมันไม่กดตีให้เรา แป๊บหนึ่งนะ ได้แอดมินขอจุกก่อนนะคะเพื่อนๆ อุ้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เอ้ย โอ้ นี่ไง เออ ลืมไปว่ามีปืนนี่ว่ะ เพิ่งเก็บเมื่อกี้ อ๋อ คนที่นั่งอยู่ตรงนี้ เขาติดเชื้อแล้ว แล้วเราก็ได้กุญแจมาเป็นที่เรียบร้อย กด use นี่ออกมาข้างนอกแล้ว
I have to find the bunker.
อุอุเพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะคะว่าเราต้องเล็งยิงเองมันยิงอัตโนมัติง่ายมากๆค่ะ โอ้ ขวาน จามได้สามครั้งเลยอะ
Rest in peace, dear George Miller.
เหมือนอันนี้เป็นประตูล็อกอีกแล้วก็ต้องหากุญแจ อันนี้ลงรถ Open
This was
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวแอดมินลองใช้แทน โอเค เปิดได้ อุ้ยมีน้ำมันให้เรา เออ มีซอมบี้อยู่ในรถด้วย
Jesus, it's Spider, our lab assistant.
โอเคเดี๋ยว
Apparently he was scared and decided to die.
โอ้โห ดักตัว หนึ่ง
But someone was clearly against.
เราไม่เสียเวลากับมันนะคะ ตัดไปที่นี่เลย ยิงไปก็เปลืองกระสุนเปล่าๆเราจุกดี
The laptop is still working, and I could insert a
กว่านะ เออ โอ้โห ได้ปืนใหม่แล้วเพื่อนๆ shotgun น่าจะแรงน่าดู นี่ไงกุญแจ เออ เดี๋ยวแอดมินขอ reload ไว้ก่อนนะคะ นี่ เดี๋ยวถือ shotgun รอไว้เลย ใครมาก็อัดอัดอย่างเดียวแหละ กล่องปฐมพยาบาล แต่มาที่เออ quest ที่เราต้องไปทำเลยนะคะ จะได้ไม่เสียเวลา
Find the key.
เปิดกุญแจกันเลย อุ้ย โอ้ ซอมบี้ จาม จาม จามเข้าไปที่หัว เออ อันนี้แหละ
Oh, the charger.
เหมือนแบตเตอรี่นะ แต่ใช้ไม่ได้ กระสุน อันนี้ไงแผ่นดิส โห น่าสงสารนะ เหมือนแบบว่า เออ ไม่รู้จะทำไงแล้วก็ ฆ่าตัวตายอย่างเดียว
And here it is, the Bunker twenty-two.
เปลี่ยนเอา shotgun มาถือดีกว่านะคะ สองตัว นี่ อัดเข้าไป อัดเข้าไป อัด อัด โอเค เรียบร้อย
The generator is obvious.
แล้วก็เอาน้ำมันอันนี้นะคะ มาใส่กับเครื่องปั่นไฟ มันก็จะได้ เออ เปิดประตูบานนั้นได้
Best
ใส่เรียบร้อยแล้ว คราวนี้ก็ไปที่กดรหัสนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องไปหารหัสกันก่อน โดยเอาที่แผ่นดิสไปใส่ในคอมนั่นเอง นี่ เดี๋ยวแอดมินพามาเลยนะ
Let's see what's on this.
ห้า ศูนย์สี่ ห้าศูนย์สี่ โอเค เปิดได้แล้ว ตัดมาที่ห้องใต้ดินนะคะ แอดมินคิดว่าน่าจะเป็นห้องทดลอง โอเค เดี๋ยวเดินไปเรื่อยนะ ว้าย มี เอ่อ เงิน โอ้ มาแล้ว ยิง เอาขวานจามเลย แต่ตอนนี้แอดมินกระสุนหมดนะคะทุกคนเลยต้องทำการจู้ก่อน ตอนนี้หมดแล้วกระสุนนี่นี่เจอแล้ว เออมีน้ำด้วย เตรียมตัว เตรียมตัว เตรียมตัวให้ดี เตรียมตัว เออ โอเค ตัดมาที่ไปทำ quest กันต่อ
Is it you?
โอ้อันนี้เป็นบอสค่ะทุกคน เดี๋ยวแอดมินใช้ shotgun เนี่ยแหละอัดเข้าไป อัดหน้าไปเลย จุ๊บ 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 เอือ เอือ โห ยิง shotgun อย่างมันนะเพื่อนๆ แล้วก็มันก็จะปล่อยสารพิษอะไรสักอย่างนะคะ เราก็เดินวนไปเลย เมื่อสำเร็จแล้วก็ทำการลงไปที่น่าจะเป็นห้องทดลองข้างใต้นะคะ นี่ตัดมาเลย มีกระสุน ข้อความแล้วก็น้ำโอ้ ซอมบี้สอง เมื่อตอนนี้แอดมินมืออะไรสักอย่างนะคะ เลยโดนไอ้ซอมบี้จ้วง นี่ ไม่ไหวแล้ว กระสุนเยอะ อัดเข้าไปทีเดียวก็ อือสองนัดนะคะ ไปดีกว่า นี่มี quest ต่อ
To use the fingerprint scanner,
เราต้อง ทำอะไรสแกน
I need to turn on the electricity.
ว้าว เหมือนลายเขียวๆนี่ต้องไปทำอะไรสักอย่างนะคะ อันนี้หรือเปล่า
To use the fingerprint scanner, I need to turn on the electricity.
อันนี้เปิด ได้ เดี๋ยวระวังซอมบี้ไม่มี นี่เปิดเครื่องปั่นไฟก่อนโอ้ยเจอแผ่นดิสอีกแล้ว โอเค มาทำสแกน เอานิ้วจิ้มไปเลยนะคะทุกคน
Good evening, Doctor Brown.
เปิดไฟที่เรียบร้อย
Welcome back.
Can't hear zombies in there.
อันนี้ก็มีรหัสอีกแล้ว
Maybe they can the
เราต้องไปหาคอมในการเปิดแผ่นดิสนะคะ แต่จะเปิดตรงไหน นี่ไงหาตั้งนาน มีร่องนี้ด้วย เจอแล้วคอม
So, let's see.
หนึ่งสามเจ็ด ตัดไปเลยนะคะ หนึ่งสามเจ็ด อืม มีคนยืนอยู่ตรงนู้นด้วยค่ะ เพื่อนๆ อุ้ย อะไรเนี่ย น้ำลายยืด <laughs> ยิงไปเลย เก็บ โอ้โห แล้ว เออ แอบในห้องน้ำ
An I D card.
กินอะไรอยู่นะ นี่ ไอ้รอยเขียวๆที่เราได้รับนะคะ ก็เอามาใส่ที่ช่องพวกนี้ได้เลย
There is not enough flesh. Here you
อันนี้ไม่ได้ นี่ เรียบร้อย เดี๋ยวต้องไปหาอีกสี่อัน ไอ้สามอันนะคะ อู้ อันนี้มันอะไร ผีไส้กรอก <laughs> เหมือนผีไส้กรอกเลยค่ะทุกคน ก็ต้องอัดช็อตกันไปสิคะ
Somewhere there was a flask with a cactus. I need to find it and insert it here.
เหมือนไอ้บอสเมื่อกี้มันจะแปะน้ำลายไว้ทั่วสถานที่เลย นี่เราเอาปืนพกสั้น ยิงไปให้นั้น
You're patient with me.
นี่นะคะ เราก็ไปหาบัตรมาได้เพื่อทำการเปิด เอ่อ ห้องต่างๆ นี่ เราได้ชิปมาแล้ว
System failure, fatal error.
พอกดชิปปุ๊บก็โดนขัง
An infection threat has been detected.
ทันที แล้วโดนขังกับซอมบี้ สองตัว
Quarantine has been declared.
แอดมินเปลี่ยนไปใช้ช็อตกันและกระสุนอันนั้นหมด โอ้โห แล้ว reload ด้วย ว้า เกือบโดน เอื้อ
Threat has passed.
ยังมันอะ
Quarantine lifted.
เปิดห้องอื่นต่อนะคะ อันนี้ เป็นเอ่อ
I need a crowbar to open this drawer.
คลังอาวุธ ของเรา อุปกรณ์ต่างๆนี่เรา
System does not allow me to open the
โอ้โห มีการดองหัวซอมบี้ด้วย อู้ พี่บิ๊กเบิ้ม โอ้ พี่บิ๊กเบิ้มก็เอา shotgun ไม่ ไม่อยู่นะคะ shotgun นี่อันดับหนึ่งเลย สแกนต่อ อึ๊บ ได้มาอีกหนึ่ง แล้วชิป
There is not enough flesh carved.
แสนนี้ โอ้ ขยันเหลือเกินนะพี่ ขยันกันมาเหลือเกิน อื้อ อัดเข้าไป โอ้ นี่ไงอีกอันหนึ่ง แต่ตอนนี้แอดมินกระสุนหมดอีกแล้วเพื่อนๆ ใช้เปลืองมากๆเลยนะคะ ที่จริงถ้าใครอยากจูกก็จูกได้เลยนะ มันจะได้ไม่เปลืองกระสุน เนี่ย มันไม่ทันแล้วหรอก เก็บ ใส่เข้าไป เรียบร้อย
ถ้าชอบเกมนี้สามารถไปดาวน์โหลดเล่นกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะคะ ในวันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ